สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพวกเราอีกนะคะวงหกหกค่ะเช่นเดิมค่ะพี่ฟ้าค่ะสวัสดีครับพี่โตค่ะสวัสดีครับตอนอค่ะแต่นะคะแล้วก็แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะมาแล้วเจมมาใหม่วาอนี่พี่นเอมค่ะคนแาแกงเวนค่ะรอเล่นหมดได้ครับข่วนเมด่อไหร่เป็นขเพลงเพลงอะไรบ้งต่อไปนะคะเป็นเพลงเพียงก็สิบบอกโอเค ใจวันี้ไม่รงรักชบกับใชอบกับชอบก็บใครชอบชอบกัอยโยอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยโอยอ๊ยยโอเกียโอ๊ยอยโอ